เพจดัง Forex-3d แฉหลักฐานเด็ดแม่พิงกี้ หลังพิงกี้สาวิกา ได้ประกันตัว ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานด่วนว่าศาลให้ประกันตัวนางเอกดังพิงกี้สาวิกา หลังทนายความยื่นหลักทรัพย์ 5 ล้านปล่อยตัวช่วงเย็น แต่มีเงื่อนไขคือเธอนั้นต้องห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน 7 วันและให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน ทั้งนี้การปล่อยตัวชั่วคราว ในขณะที่คนดังวงการบันเทิงสองตัวแม่อย่างใบเตยสุธีวรรณตั๊กมยุราแท็กทีมส่งกำลังใจถึงพิงกี้ สาวิกา หลังประกันตัว โดยใบเตยสุธีวรรณตั๊กมยุรา ก็ได้ส่งกำลังให้พิงกี้สาวิกา ผ่านอินสตาแกรมข่าวดังโดยการคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจ ต้องบอกว่าล่าสุดเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3d นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแฉหลักฐานเด็ด แม่พิงกี้ หลังพิงกี้สาวิกา ได้ประกันตัวโดยเพจดังได้เผยแชทการสนทนาระหว่าง แม่พิงกี้ และภรรยานายอภิรักษ์พร้อมระบุข้อความว่า Revenge is a dish best served cold การแก้แค้นเป็นอาหารที่ดีที่สุดที่เสิร์ฟความเย็น ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิเช่น สงสารผู้เสียหายมากๆ ไม่เห็นมีสื่อมารุมเห็นใจเหมือนดาราบ้างเลย เตชวินมหพันธ์ตรรกะสังคมแม่งป่วยผู้เสียหายบางคนหมดเนื้อหมดตัวไม่มีใครสงสาร